วันนี้ Ride Passion จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับการเดินทางรูปแบบใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมการใช้ชีวิตของผู้โดยสารทั่วประเทศไทยกับ รถตู้โดยสารรุ่นใหม่ สองพันยี่สิบหก Minivan Rot Tu ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับความสะดวกสบาย ปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดรถรุ่นใหม่นี้ออกแบบให้เป็นทั้งทางเลือกสำหรับผู้โดยสารทั่วไปที่ต้องการเดินทางระหว่างจังหวัด และนักท่องเที่ยวที่มองหาความสะดวกแบบครบวงจรในทุกการเดินทาง ภายนอกของรถตู้ Minivan Rot Tu สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวล้ำสมัยไฟหน้าเลดสว่างชัดระบบไฟส่องสว่างอัตโนมัติและกระจกมองข้างพร้อมกล้องบันทึกด้านข้าง ตัวถังถูกออกแบบให้มีความแข็งแรง น้ำหนักเบาและรองรับการประหยัดพลังงานได้ดียิ่งขึ้น ส่วนภายในถูกปรับปรุงใหม่หมดให้บรรยากาศกว้างขวางเบาะนั่ง วี ไอ พี แบบกึ่งหนังแท้ที่สามารถปรับเอนได้ พร้อมที่วางแขนและพื้นที่วางขากว้างขวาง ที่นั่งแต่ละแถวมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี และระบบปรับอากาศเฉพาะจุดเพื่อให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับความเย็นสบายอย่างเท่าเทียม ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็ล้ำสมัยไม่แพ้กัน ด้วยหน้าจอมัลติมีเดียที่รองรับการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนบลูทูธและ Wi-Fi ฟรีตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงรอบทิศทางที่ทำให้การฟังเพลงหรือชมภาพยนตร์ในระหว่างการเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน อีกทั้งยังเพิ่มระบบไฟ ambient light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีให้เหมาะกับบรรยากาศการเดินทาง เรื่องความปลอดภัย Minivan Rot Tu สองพันยี่สิบหก ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกมาพร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพการขับขี่ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจสอบแรงดันลมยางและสัญญาณเตือนผู้โดยสารให้คาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง เส้นทางการให้บริการของรถตู้โดยสารรุ่นใหม่จะยังคงครอบคลุมทุกภูมิภาค ทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้แต่สิ่งที่แตกต่างคือมาตรฐานการบริการที่สูงขึ้น ทุกเที่ยวจะมีการจัดการผู้โดยสารอย่างเป็นระบบ มีการจองตั๋วผ่านแอปพลิเคชันล่วงหน้า พร้อมระบบติดตามแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบเวลาออกเดินทางและถึงปลายทางได้อย่างแม่นยำ รถตู้โดยสาร สองพันยี่สิบหก Minivan Rot Tu ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะทั่วไปแต่เป็นสัญลักษณ์ใหม่ของการเดินทางที่รวมเอาความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความหรูหราในระดับที่ทุกคนเข้าถึงได้ Ride Passion จะพาคุณไปสัมผัสกับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของการเดินทางไทย ที่ทำให้ทุกกิโลเมตรเต็มไปด้วยความมั่นใจและความประทับใจในทุกรายละเอียด